นะ
คำถามยอดฮิตเลยอาจารย์ ซูโบนี่ตั้งนาฬิกาปลุก แต่เวลานาฬิกามันทำงานกดสไลด์ทิ้ง <laughs> แล้วนอนต่อ จนเลยเวลาของเวลาละหมาดในซูพี่วันนั้นแล้วเนี่ยการกระทำในลักษณะแบบเนี้ย
มันมี
เข้าข่ายไหม
มันมีสองอย่างใน
อืม
บางคนมี ผมเจอมาแล้ว
ครับ
เดินไปเนี่ยกดนาฬิกาแล้วก็นอนต่อ โดยไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวหนึ่งอ่าไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวเนี่ยคือคือถามเฮ้ย แล้วไปกดนาฬิกาคือมันยังไอคนมันยังไม่รู้เลยมันเป็นสัญชาตญาณ
อืม
เฮ้ยมือกดปึ้งแล้วก็หลับต่อ
อืม
กับอีกคนหนึ่งตื่นปกติดีเลย
ครับ
ไปกดนาฬิกาเพราะมันเสียงดังแล้วก็นอนต่อไอคนที่สองนี่ไม่ได้ ไอคนที่สองนี่เจตนา
เจตนา อืม
แต่ถ้า มีนะอ่าสังเกตไหมคนที่หลับนานๆแล้วแล้วตัวไอ้ไอ้นาฬิกาปลุกมันอยู่ใกล้อ่ะ
ครับ
ไม่รู้ตัวเองปิดไปเมื่อไหร่ ไม่รู้เรามือเรามือไปกดเมื่อไหร่เนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
อืม
ไอ้อย่างเนี้ยไม่เป็นไรแต่ถ้ารู้ตื่นมาเออดังเหลือเกินกดแล้วก็นอนต่อนี่ คุณมีความผิดละ ไม่อยู่ในฮุกกลมของมันนามาอันซอลาติน
อืมทำดีละ
นะ
อ่ะปิดท้ายเลยอาจารย์สั้นๆเลยพี่น้องถามมา เอ่อเขาถามว่ากรณีของการกินน้ำท่อม
อืม
แล้วก็อะไรนะผสมยาแก้ไอ
อืมฮาราม
คูกลมเดียวกับกินเหล้าของมึนเมาไหม
คืออย่างนี้
อ่า
ฮุกกลมเหมือนเหล้าไหมเนี่ยมันไม่เหมือนเหล้า
อืม
แต่เป็นฮุกกลมฮารามเพราะเสพสิ่งที่เป็นอันตราย
อืม
ลาดอรอรอวะลาดิรอรอวะลาตุลกูบิไอดีกุมิละตะฮลุกะ
อืม
เพราะว่าไอ้เหล้าเนี่ยฮุกกลมมันอย่างหนึ่งแต่อันนี้เนี่ย
อืม ถ้ามันทำให้เมาอะไรอาจารย์ เมามึนอะไรเงี้ย
ถ้าเมาเนี่ยมันอยู่ในฮุกกลมที่เขาเรียกว่ามากเมาน้อยฮาราม
อ๋อ
มากเมา
อืม
น้อยฮาราม
อืมอืมอืม
ซึ่งแน่นอนอันนี้อยู่จริงๆแล้วหมวดมันอยู่ในหมวดที่เป็นอันตรายมากกว่า เพราะไม่ว่าจะใบหรือน้ำก็ตาม
อืม ครับ
เป็นอันตรายเพราะเป็นอันตรายเนี่ยศาสนาห้าม ไม่ว่าจะเป็นกัญชาก็ดีน้ำกระท่อมก็ดีตอนนี้เนี่ยมันมีน้ำสดน้ำแห้งผมก็งงอันนี้น้ำสด
ฮะ อืม
ท่อมสดผมไม่รู้คำว่าสดของเขาหมายถึงอะไรเหมือนเหล้าเหล้าเบียร์สดหรือเปล่าไม่รู้นะแต่บอกพี่น้องเลยนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เป็นอันตรายต่อร่างกาย
อืม
และเป็นโทษ และสิ่งที่เป็นโทษนั้น ถือว่าเป็นสิ่งต้องห้าม ด้วยกับสิ่งที่ตัวบทยืนยันชัดเจน
อืม
ออกห่างนะครับ
ครับ
นะสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องห้าม
อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับขอบคุณอาจารย์มีน้ำเสริมนะวันนี้ได้หลายความรู้เลยนะพี่น้องที่ ได้ติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ได้ ร่วมกันแสดงความคิดเห็นผ่านทาง Facebook Live ด้วยนะครับค่ำคืนนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์